สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องครัวพี่มินค่ะ อาหารง่ายๆสไตล์ครัวพี่มิน ฝนตกหนักไม่ได้ออกไปตลาด มาเช็ควัตถุดิบกับเครื่องปรุงที่อยู่ในช่องฟิตกันก่อนค่ะ มีตะไคร้ ตะไคร้มีทั้งแบบหั่นแฉลบแล้วก็หั่นซอย อันนี้มินทำใส่ไว้ช่องฟิตนะคะ แล้วก็ข่าค่ะ ข่ามินหั่นแว่นเอาไว้ แล้วก็เก็บใส่ถุงใส่ช่องฟิตไว้ เพื่อวันไหนไม่ได้ออกไปตลาดค่ะ มีใบมะกรูด พริกแดง ขมิ้น กระชาย มีพอทำอยู่ค่ะ ในนี้มีหมู มีไก่ มีปลา เมนูวันนี้ทำตามวัตถุดิบที่มีอยู่ในตู้เย็นค่ะ แกงเขียวหวานหมูค่ะ วัตถุดิบก็จะมี เนื้อหมู กะทิกล่อง มะเขือเปราะ ใบโหระพา พริกแกงเขียวหวาน พริกแกงเผ็ด พริกชี้ฟ้าเขียวแดงค่ะ ขั้นตอนการทำค่ะ ล้างผักทุกอย่างให้สะอาดนะคะ จากนั้นเด็ดใบโหระพาค่ะ เด็ดใส่กระมังแช่น้ำไว้ค่ะ ส่วนมะเขือก็ผ่าซีค่ะ พริกชี้ฟ้าเขียวแดงหั่นแฉลบไว้ค่ะ มะเขือผ่าเสร็จแล้วแช่น้ำเกลือไว้ค่ะ เตรียมวัตถุดิบทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนำกระทะขึ้นตั้งไฟค่ะ จากนั้นใส่กะทิลงไปค่ะ เคี่ยวกะทิให้แตกมันค่ะ กะทิเริ่มแตกมันแล้วใส่พริกแกงเขียวหวานลงไปค่ะ ตามด้วยพริกแกงเผ็ดค่ะ จากนั้นผัดให้พริกแกงหอมค่ะ ผัดไปเรื่อยๆจนพริกแกงสุกและหอมดีค่ะ ช่วงที่ผัดให้หมั่นเติมน้ำกะทิไปเรื่อยๆค่ะ ผัดพริกแกงจนหอมได้ที่แล้ว จากนั้นเริ่มปรุงค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวค่ะ น้ำปลาค่ะ ผงชูรสค่ะ ผัดให้เข้ากันดีค่ะ จากนั้นใส่เนื้อหมูลงไปค่ะ ผัดจนเนื้อหมูสุกนะคะ เนื้อหมูเริ่มสุก เติมน้ำลงไปค่ะ เติมน้ำประมาณหนึ่งแก้วนะคะ อย่าเติมเยอะค่ะ ตามด้วยมะเขือเปราะค่ะ ตามด้วยพริกชี้ฟ้าเขียวแดงค่ะ จากนั้นปล่อยทิ้งไว้ให้เดือดค่ะ ปล่อยให้เดือดไปเรื่อยๆจนมะเขือเปราะสุกค่ะ ชิมรสตามที่เราชอบได้เลยค่ะ มินจะชอบออกรสเค็มหวานนิดๆค่ะ แต่ว่ากะทิต้องมันนะคะ ต้องมีความมันค่ะ แกงเขียวหวานถึงจะอร่อยค่ะ มะเขือเริ่มสุกแล้วค่ะ ได้ที่ละ จากนั้นใส่ใบโหระพาลงไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะ แกงเขียวหวานหมูค่ะ ทานกับขนมจีนจะเข้ากันมากเลยค่ะ